บทที่ 74 เต๋าเบิกตาข้าให้เห็นธรรม เมื่อชายหนุ่มเอ่ยปากพูดความสุขทั้งมวลของหวังเป่าเล่อก็พังครืนลงในพริบตา ประดุจเดินทางรอนแรมในวันอันร้อนระอุแล้วพบว่าน้ำเย็นหล่อวิญญาณที่เจอตกอยู่นั้นถูกแมลงวันขี้ใส่ไปแล้ววก ไม้ไต่คู้ไม่ปาน สัญชาตญาณของหวังเป่าเล่ออยากจะส่งสายตาอาฆาตไปให้เจ้าหนุ่มนั่น แต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ได้แต่ทอดถอนใจ เขาคิดว่าควรต้องกระทำตนให้สมเป็นสุภาพบุรุษจึงรอคอย อย่างสงบเสงี่ยมพลางเบ้ปากอยู่ในใจ กระต่ายน้อยเองก็มีสีหน้าอึดอัด อย่างไรก็ดีนางเคยพบกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนหลายหน นางจึงเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมพวกเราไม่เคยพบกันหรอกและข้าก็ไม่อยากจะรู้จักเจ้าด้วย นางปฏิเสธอย่างครบองค์และตรงไปตรงมา หลังจากพูดจบนางก็ไม่ใส่ใจชายหนุ่มผอมซูบอีกต่อไป นางหันกลับ มากึ่งดึงกึ่งลากหวังเป่าเล่อเพื่อเดินทางต่อ ด้วยความเป็นห่วงความรู้สึกหวังเป่าเล่อ โจวเสี่ยวหยาเอ่ยขึ้นมาว่าศิษย์พี่เป่าเล่อ อย่าเป็นกังวลไปเลยนะเจ้าคะข้าไม่รู้จักเจ้าผู้นั้นหรอก หวังเป่าเล่อรู้สึกสบายใจขึ้นทันทีเมื่อได้ยินเช่นนั้น แต่เขาต้องการจะรักษาท่าทีและรักษามาตรสุภาพบุรุษเอาไว้จึงเอ่ยขึ้นมาอย่างยิ้มแย้ม ทำไมข้าจะต้องโมโหด้วยเล่านี่ยิ่งพิสูจน์ว่าเสี่ยวหยาของข้าน่างดงามเพียงใด ได้ยินดังนั้นโจเสี่ยวหยาก็ปลาบปลื้มใจรอยยิ้มของนางงดงามยิ่งกว่าเคย มีแสงเรืองเรื่อของอาทิตย์อัสดง นางเดินเคียงคู่ไปกับหวังเป่าเล่อ นางแอบหวังให้ถนนนี้ทอดยาวออกไปอีกเพื่อให้ช่วงเวลานี้ดำเนินต่อไปอย่างไร้สิ้นสุด หวังเป่าเล่อเองก็มีความสุขเขารู้สึกว่าตนยังมีเสน่ห์อยู่และต้องการจะโอ้อวดเมื่อเด็กหนุ่มสู้ผอมคนนั้นตามพวกเขามาทันอีกครั้งหนึ่ง สหายร่วมสำนักสหายร่วมสำนักข้ามีของกำนัลจะให้เจ้าเจ้าจะรับไว้ได้หรือไม่ เจ้าหนุ่มหอบหายใจเมื่อเดินมาถึงแสดงให้เห็นว่าระดับวิชาฝึกตนของเขาไม่สูงนัก อย่างไรก็ดีสายตาของเขาเปล่งประกายจับจ้องอยู่กับกระต่ายน้อยและไม่สนใจหวังเป่าเล่อแม้สักนิด หวังเป่าเล่อเลือดขึ้นหน้าความอยากรักษามาดก็มลายหายไปสิ้น ก่อนที่กระต่ายน้อยจะได้โต้ตอบประการใด หวังเป่าเล่อตะคอกเจ้าหนุ่มตัวผอมด้วยเสียงอันดัง เอาขยะอะไรมาให้นางนางไม่อยากได้หรอกเข้าใจไหมนางไม่รับหรอก หวังเป่าเล่อโต้ตอบอย่างโกรธเกรี้ยวและหันมาดึงตัวกระต่ายน้อยไป ราวกับว่าเจ้าหนุ่มตัวผอมเพิ่งสังเกตเห็นหวังเป่าเล่อในตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่ใจว่าหวังเป่าเล่อเป็นใคร แต่เพียงจ้องมองอย่างขุ่นเคืองไปที่หวังเป่าเล่อเท่านั้น หวังเป่าเล่อเมินสายตาของเจ้าหนุ่มร่างผอมเขาพาตัวกระต่ายน้อยไป นางพลันนึกสงสัยว่าของกำนัลของเจ้าหนุ่มนั่นคือสิ่งใดกัน ช่างน่ารำคาญเสียจริงข้าก็บอกไปแล้วว่าไม่รู้จักเขายังอยากจะให้ของกำนัลแก่ข้าอีก จะเป็นอะไรไปได้อีกเล่าเขาก็จะบอกว่าตัวเขานั่นแหละคือของกำนัลลูกเล่น พวกนั้นนะข้าใช้มาตั้งแต่อายุ6 ขวบแล้วข้าใช้ตัวข้าเองเป็นของกำนัลมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว เฮ้อเจ้านั่นนะมีแต่ลูกไม้ห่วยห่วยเขายังคิดจะมาต่อกรกับข้าอีกยังงั้นหรือ หวังเป่าเล่อพูดอย่างเย่อหยิ่งขณะจ้องมองโต้ตอบขอเหม็ง ในตาของกระต่ายน้อยเบิกโพลงขึ้นนางตกใจนิดหน่อยเมื่อได้ยินสิ่งที่หวังเป่าเล่อพูด แต่แล้วนางก็กลับสู่โลกแห่งความจริงและสังเกตเห็นว่าหวังเป่าเล่อจับมือนางอยู่นางหน้าแดง ความปีติเอ่อท้นเข้ามาในหัวใจทั้งคู่เดินทางต่อไปภายใต้แสงยามเย็น แต่ทว่าอีกไม่นานนักเจ้าหนุ่มตัวซูบผอมก็โผล่มาอีกคำรบหนึ่งอย่างไม่สะทกสะท้าน คราวนี้เขามีช่อดอกไม้ป่าในมือเขาย่อเข่าลงหนึ่งข้างต่อหน้ากระต่ายน้อยทันที แววตาของเขามีความจริงใจเขาเอื้อนเอ่ยสหายร่วมสำนักเชื่อหรือไม่ข้าตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็นเจ้าถูกใจข้าไปเสียทุกอย่าง โปรดรับรักข้าด้วยข้าพร้อมที่จะจับมือเจ้าและเป็นของเจ้าไปตราบจนชั่วชีวิตข้า ภาพตรงหน้าทำเอากระต่ายน้อยถึงกับนิ่งไปนางเคยถูกชายหนุ่มสารภาพรักมาก็หลายครั้ง แต่ไม่เคยมีใครที่ตื้อเท่ากับเจ้าหนุ่มนี่ ขณะนี้ศิษย์จำนวนมากกำลังเดินผ่านไปผ่านมาพวกเขามองเห็นภาพนี้และหวังเป่าเล่อ พวกเขาจึงหยุดยืนรอดูความโกลาหลที่กำลังจะเกิดขึ้น หวังเป่าเล่อโกรธจนเสียจริตเขาเดินออกมาผลักเจ้าหนุ่มร่างซูบผอมออกไปทันที นี่เจ้าหาเรื่องกันหรืออย่างไร ชายหนุ่มโดนแรงผลักกระเด็นถอยหลังไปก้าวหนึ่งหันมามองหวังเป่าเล่ออย่างไม่พอใจและพูดด้วยน้ำเสียงต่ำข้ามาจากสาขาปรัชญาเต๋า สาขาปรัชญาเต๋าแล้วยังไงกันข้าควบ3ตำแหน่งหัวหน้าศิษย์จากสาขาอาวุธเวท หวังเป่าเล่อพูดอย่างทะนงตนเมื่อคิดว่าเจ้าหนุ่มผอมแห้งอยากจะวัดตำแหน่งกัน แม้ว่าชายผู้นั้นจะได้ยินหวังเป่าเล่อเต็มสองหูเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะถอย กลับกันเส้นเลือดสีเขียวปูดโผล่ขึ้นเต็มร่างด้วยความโกรธเขายังคงตะโกนด้วยเสียงอันดัง เต๋าเบิกตาข้าให้เห็นธรรมช่างหัวเต๋าของเจ้าสิหวังเป่าเล่อเองก็หมดความอดทนแล้วเช่นกัน เขาง้างมือตบชายผู้นั้นเข้าไปหนึ่งทีแบบออมแรงแม้ว่าเขาจะรู้สึกหงุดหงิดอย่าง มากแต่เขาก็เพียงส่งร่างผอมเซ่ถอยหลังไป 2-3 ก้าวเท่านั้นหวังเป่าเล่อหันกลับมาจับตัว กระต่ายน้อยที่กำลังตกตะลึงและพานางเดินออกไป ชายผู้นั้นตอบโต้ด้วยการจ้องมองหวังเป่าเล่อขอเหม็งก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะลั่นแล้วเดินจากไป ในขณะนั้นฝูงชนที่มุงดูอยู่ถึงกับผงะเพราะเสียงหัวเราะของเจ้าหนุ่มร่างผอม บางคนถึงอ้าปากค้างด้วยความตกใจ สาขาปรัชญาเต่าเจ้าหวังเป่าเล่อแย่แน่แล้วสวรรค์ไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะเจอคนของสาขาปรัญชาเต่าพวกเขาไม่ค่อยจะลงจากภูเขาเห็นธรรมกัน เจ้าห้ามไปยุ่งกับคนของสาขานั้นเชียวนะข้าได้ยินมาว่าไม่ว่าจะที่ไหนหรือเมื่อไร หากพวกเขาตะโกนว่าเต่าเบิกตาข้าให้เห็นธรรมพวกเจ้าก็ห้ามเข้าไปยุ่งย่ามเลยทีเดียว เพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชั้นเรียนของพวกเขา สาขาปรัชญาเต๋าไม่มีการเรียนการสอนบรรดาศิษย์ของสาขาต้องพยายามหาทางบรรลุธรรมให้ได้ด้วยตนเอง พวกเขาจะไปที่ไหนในบริเวณเกาะมหาปราชญ์ชั้นรองก็ได้ตามที่ใจปรารถนา กฎข้อบังคับของสำนักศึกษาเต๋าศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีผลกับพวกเขาด้วย แค่พวกเขาพูดว่าพวกเขากำลังพยายามจะบรรลุธรรมก็คลี่คลายปัญหาทุกอย่างได้หมด ถ้อยคำที่แสดงความวิตกกังวลของฝูงชนเข้าหูหวังเป่าเล่อและกระต่ายน้อยทั้งหมด สีหน้าของกระต่ายน้อยเปลี่ยนไปในทันใดนางเริ่มวิตกขึ้นมา ศิษย์พี่เป่าเล่อเขามาจากสาขาปรัชญาเต๋า สาขาปรัชญาเต๋าแล้วอย่างไรกันเล่าหวังเป่าเล่อเองก็แปลกใจตลอดเวลา1 ปีที่ผ่านมาเขาใช้ เวลาส่วนใหญ่อยู่คนเดียวและไต่ระดับความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆแม้เขาจะรู้ดีว่า กระทั่งผู้นำสหพันธรัฐคนก่อนก็จบการศึกษาจากสาขาปรัชญาเต๋า ถึงจะไม่ค่อยเข้าใจนักว่าทำไมศิษย์จากสาขาปรัชญาเต๋าต้องพยายามจะบรรลุธรรมกันทุกวันด้วย บางครั้งเขารู้สึกอิจฉานิดหน่อยแต่เขาไม่เข้าใจสถานการณ์ภาพรวมแม้แต่น้อย ขณะนี้เมื่อเขาได้ยินข้อมูลจากฝูงชนจึงได้แต่บ่นพึมพำอยู่ในลำคอและไม่ใคร่จะใส่ใจนัก กระต่ายยังคงรู้สึกกังวลตลอดเส้นทางที่เหลือที่หวังเป่าเล่อเดินกลับไปส่งยังสาขาหลอมโอสถ แม้กระนั้น นางยังรู้สึกสบายใจขึ้นมาบ้างเมื่อเห็นว่าหวังเป่าเล่อดูไม่เดือดเนื้อร้อนใจแต่อย่างใด หลังจากส่งนางขึ้นเขาเรียบร้อยหวังเป่าเล่อก็หันหลังเดินกลับไปยังสาขาอาวุธเวทระหว่าง ทางเขานึกถึงเจ้าหนุ่มร่างผอมจึงเปิดแหวนสื่อสารและส่งข้อความถึง หลิวเต้าปินเพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับสาขาปรัชญาเต๋าหลิวเต้าปินส่งข้อมูลให้หวังเป่าเล่ออย่างรวดเร็วหลังจากที่อ่านจบเขาถึงกับหยุดเดินนี่หรือคือสาขาปรัชญาเต๋า ตามข้อมูลที่หลิวเต้าปินส่งมาให้ สาขาปรัชญาเต๋าเป็นสาขาที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาสาขาวิชาที่มีในเกาะมหาปราชญ์ชั้นรองของสำนักวิชาเต๋าศักดิสิทธิ์แม้กระนั้นในบางแง่มุมก็ถือว่าเป็นสาขาที่แข็งแกร่งที่สุดเช่นกัน ศิษย์จากสาขานี้จะใช้เวลา ส่วนใหญ่ไปกับการท่องบทกวีและร่ำสุรา โดยจะเริ่มการบรรลุธรรมแห่งเต๋าเมื่อใด หรืออย่างไรนั้นสุดแล้วแต่ใจปรารถนา พวกเขามีคติอยู่ว่าสวงสวรรค์และพื้นพิภพคืออาจารย์อาจารย์ของพวกเจ้าอาจเป็นเพียงมนุษย์เดินดิน แต่อาจารย์ของเรานั้นคือสวงสวรรค์และพื้นพิภพเพราะฉะนั้น พวกเราจะเริ่มการบรรลุธรรมแห่งเต๋าที่ใดก็ได้ สาขาวิชานี้แค่ใช้ชีวิตรอความตายไปวันๆเท่านั้นแม้หวังเป่าเล่อจะตกใจแต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจนัก หลังจากที่กลับถึงถ้ำที่พักณสาขาอาวุธเวทเขาก็ลืมเหตุการณ์ก่อนหน้าไปหมดสิ้น ค่ำคืนนั้นเงียบสงัดอย่างไรก็ดีในตอนรุ่งสางวันต่อมาก่อนที่หวังเป่าเล่อจะได้ออกจากถ้ำที่พัก เขาได้รับข้อความจากหลิวเต้าปินผู้กำลังเป็นกังวล หัวหน้าศิษย์ขอรับเกิดเรื่องแล้วข้างนอกถ้ำที่พักของท่าน ข้างนอกถ้ำที่พักของข้าหรือหวังเป่าเล่อสับสนและงุนงงเขาลุกจากที่นอนและผลักประตูถ้ำที่พักเปิดออก เมื่อเขาก้าวพ้นประตูออกมานั้นเขาพลันต้องตกใจเพราะมีบรรดาศิษย์ในชุดคลุมเต๋าราว 7-8 คนกำลังนั่งทำสมาธิอยู่ที่พื้นหน้าถ้ำที่พัก ของเขาวินาทีที่หวังเป่าเล่อปรากฏตัวพวกเขาต่างหันหน้ามาจ้องมองเขาอย่างดุร้าย แน่นอนว่าในหมู่ศิษย์เหล่านั้นมีชายหนุ่มร่างผอมผู้เพิ่งมาสารภาพรักกับกระต่ายน้อยเมื่อวานอยู่ด้วย หวังเป่าเล่อที่กำลังตกใจก็จ้องมองกลับไป พวกเจ้าทำอะไรกันนะที่นี่สาขาอาวุธเวทนะ เต๋าเบิกตาข้าให้เห็นทำเหล่าศิษย์ตะโกนก้องพร้อมกันเป็นเสียงเดียว พวกเขาทุกคนกัดกรามแน่น ต่างคนต่างก็จ้องมองหวังเป่าเล่อขอเหม็ง เป้าหมายคือเพื่อรบกวนเขาโดยใช้การบรรลุธรรมแห่งเต๋าเป็นเครื่องมือ แม้ว่าจะถูกตบตีก็ตาม พวกสติไม่ดีหวังเป่าเล่อผู้โมโหคุกรุ่นเลิกสนใจเหล่าศิษย์พวกนั้น และออกเดินไปยังถ้ำเตาหลอมวิญญาณ อย่างไรก็ดีเมื่อเขาก้าวขาออกมาศิษย์กลุ่มนั้นก็ลุกขึ้นยืนและเดินตามเขามาด้วย ในช่วงแรกหวังเป่าเล่อไม่ได้สนใจ แต่ในไม่ช้าเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ศิษย์กลุ่มนี้ก็จะตามไปทุกที่แม้เขาจะเข้าไปในถ้ำเตาหลอมวิญญาณ พวกศิษย์ก็ตามเข้าไปนั่งข้างๆล้อมเขาเอาไว้ราวกับว่าสวรรค์สั่งให้ศิษย์กลุ่มนี้ติดตามเขาไปไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ตาม กระทั่งเมื่อหวังเป่าเล่อสั่งหลิวเต้าปินและพวกมาช่วยไล่กลุ่มศิษย์จาก สาขาปรัชญาเต่านี้ไปให้พ้นหลิวเต้าปินก็ยังทำได้แค่หัวเราะขื่นๆเขาบอกหวังเป่าเล่อว่า เมื่อใดก็ตามที่ศิษย์เหล่านี้อ้างว่าพวกเขากำลังฝึกการบรรลุธรรมแห่งเต๋า แม้จะเป็นฝ่ายวินัยสำนักก็ไม่มีสิทธิรบกวน ยิ่งไปกว่านั้นเหล่าศิษย์จากสาขาปรัชญาเต๋าเหล่านี้ดื้อแพ่งเป็นอย่างยิ่ง หลังจากถูกตามอยู่3 วันเต็มๆหวังเป่าเล่อก็ทนไม่ไหวจนต้องตัดสินใจลงไม้ลงมือ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือเช้าวันถัดมามีศิษย์จากสาขาปรัชญาเต๋าจำนวน มากขึ้นไปอีกมาโผล่ที่หน้าถ้ำที่พักของเขาล้อมรอบถ้ำที่พักเอาไว้จนหมด ขณะจ้องขอเหม็งมาที่หวังเป่าเล่อระหว่างพยายามจะบรรลุธรรมแห่งเต๋า